สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็ได้พัสดุมานะผมเดี๋ยวเรามาดูกันมันคืออะไรครับผมนะถึงจะรู้อยู่แล้วแหละนะนี่ครับผม มาตัดนี่กันเลยครับผมอุ้ย ปึ๊กปึ๊กปึ๊กต่อไปก็ตัดด้านข้างผมนะ ตัดด้านข้างนะด้านข้างอีกอันนึงตัดไปเลย เรียบร้อยครับผมต่อไปก็ผ่ากลางเลยนะผมนะ ลูดไป ปึ๊บ ปึ๊บมาดูมันคืออะไรเนี่ยผมนะ ปึ๊ก จะเปิดเลยผมมา 1 2 3 4 5นะผมนะโอเค เอามาแกะดู ว่ามันคืออะไรวะเนี่ยมันคืออะไรนะไม่เคยเห็นมั้ง เป็นลูกกลมๆนะผมมาไปเรามาแกะกันเลยผม ลูกกลมๆมันคืออะไรเนาะนะลูกกลมๆนะมันจะเป็นอะไรไปได้หรือเปล่านะลูกกลมๆนะ ตัดนี่ไปอีกครับผม จุ๊บจุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ ห่อมาแบบม้วนเลยผมนะ แล้วก็รองมันด้วยกระดาษทิชชู่แล้วก็เทปอีกทีนึงผมโอ้โหห่อมาข้างๆจะโอเคนะผมนะ จะตัดยังไงวะเนี่ยเดี๋ยว อย่างนี้เลยเหรอ โคตรแข็งนะผม ฉีกแม่งมันก็ฉีกได้นี่หว่า <laughs> ไม่ฉีกนะผมโอเค มาแต่มันคืออะไรนะผมนะมันคือแบบกันนะผมนะเป็นแบบกันนะผมนะ เป็นแบบกันลูกไซส์ เบิ่มหน่อยนะโอเคครับผม ตัวนี้ไม่รู้ร่างไหนนะ ไม่เคยดูครับผมนะ เห็นว่าได้มาแล้วผมนะเดี๋ยวราคามาบอกตอนรีวิวให้ดูอีกทีครับผมนะ เอานะ มาลองป๊อกดูกันเลยผม โอ้โหโอ้โห เดี๋ยว ค่อนข้างที่จะ แข็งปักเลยผมนะ ก็เป็นสปักประตีเนี่ยผมตัวนี้นะ เดี๋ยวลองมารีวิวดูอีกทีดูผมนะโอเคครับผมนะ วันนี้ขอจบ คลิปเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวนะครับผมมาให้ดูเฉยๆนะผมนะโอเคครับผมบ๊ายบาย